สวัสดีครับ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าโลกที่เรายืนอยู่ตอนนี้ มันไม่ได้แค่กำลังหมุนเร็วขึ้น แต่มันกำลังสั่นสะเทือนไปถึงโครงสร้างพื้นฐานเลยทีเดียว ผมไม่ได้พูดถึงแค่พาดหัวข่าวรายวันที่ผ่านตาเราไปมานะครับ แต่ผมกำลังพูดถึงความรู้สึกลึกๆ ที่พวกเราทุกคนสัมผัสได้ ความรู้สึกที่ว่ากติกาการเงินโลกแบบเดิมๆกำลังถูกฉีกทิ้งต่อหน้าต่อตาเรา ลองมองดูรอบตัวสิครับ ฝั่งหนึ่งญี่ปุ่นกำลังกรีดร้องด้วยค่าเงินที่ผันผวนจนน่าหายใจ อีกฝั่งหนึ่ง อเมริกากำลังถูกแช่แข็งด้วยภัยธรรมชาติที่ทำลายล้างเศรษฐกิจ ในขณะที่ยุโรปเริ่มมีรอยร้าวที่มองเห็นได้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ คำถามสำคัญที่ผมอยากจะถามคุณในวินาทีนี้ ไม่ใช่วันนี้ทองคำราคาเท่าไหร่ แต่คือ ท่ามกลางพายุแห่งความโกลาหลระดับโลกนี้ ทองคำกำลังส่งสัญญาณเตือนภัยอะไรบางอย่างให้เรารู้หรือเปล่า หลายคนอาจจะบอกว่า ข่าวร้ายเยอะขนาดนี้ ทองคำต้องพุ่งสิ แต่ทำไมราคามันถึงยังเหวี่ยงตัวรุนแรงและคาดเดายากเหลือเกิน หรือว่านี่คือหลุมพรางที่ตลาดวางเอาไว้ หรือจริงๆ แล้วมันคือโอกาสครั้งใหญ่ที่สุดในรอบทศวรรษที่เราอาจจะมองข้ามไป วันนี้ครับ เราจะไม่แค่มาอ่านข่าวให้ฟัง แต่เราจะมาผ่าตัดสถานการณ์โลกทีละชิ้น เชื่อมโยงจุดที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวกันเลย ให้คุณเห็นภาพความจริงที่ซ่อนอยู่ เตรียมตัวให้พร้อมครับ เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับฟังต่อไปนี้ อาจจะเปลี่ยนมุมมองการลงทุนของคุณไปตลอดกาล เรามาเริ่มต้นการเดินทางแกะรอยวิกฤตครั้งนี้ ที่ศูนย์กลางความผันผวนของเอเชียกันก่อนครับ นั่นคือประเทศญี่ปุ่น สถานการณ์ที่นั่นตอนนี้เปรียบเสมือนหม้อต้มแรงดันที่กำลังเดือดพล่าน ล่าสุดมีรายงานว่าค่าเงินเยนได้ดีดกลับอย่างรุนแรง จนถึงขนาดที่ท่านนายกรัฐมนตรีซานาเอะทากาอิจิ ต้องออกมาส่งสัญญาณเตือนด้วยตัวเอง ท่านใช้ถ้อยคำที่ดุดันและชัดเจนมากว่า รัฐบาลจะไม่ยอมให้ใครเข้ามาปั่นค่าเงินเล่นเด็ดขาด และพร้อมที่จะเข้าแทรกแซงทันที แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าเรามองแค่ผิวเผิน มันก็ดูเหมือนเป็นเรื่องปกติที่ผู้นำประเทศจะออกมาปกป้องค่าเงินของตัวเองใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเจาะลึกลงไปดูไส้ในจริง ๆ สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นไม่ใช่ค่าเงินครับ แต่มันคือวิกฤตศรัทธาในตลาดพันธบัตร ต้องเล่าให้เห็นภาพแบบนี้ครับ ช่วงที่ผ่านมาตลาดพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นโดนเทขายอย่างหนักหน่วงมาก สาเหตุหลักมาจากความกังวลว่ารัฐบาลชุดนี้ใช้เงินเก่งเกินตัว ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือ แนวคิดที่จะพักการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับอาหาร แปดเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง ปี ในมุมมองของประชาชนอย่างเราๆ นี่คือนโยบายสวรรค์โปรดเลยครับ ข้าวของถูกลง ค่าครองชีพลดลง แต่ในสายตาของนักลงทุนสถาบันระดับโลก พวกเขามองเห็นหายนะครับ ทำไมเนี่ยหรอครับ เพราะญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีหนี้สาธารณะสูงติดอันดับโลกอยู่แล้ว การลดภาษีหมายถึงรายได้รัฐหายไป แต่รายจ่ายยังเท่าเดิมหรือมากขึ้น แล้วรัฐจะเอาเงินจากไหนมาโปะส่วนต่างนี้ล่ะครับ คำตอบก็คือ การกู้เพิ่มผ่านการออกพันธบัตรนั่นเอง พอนักลงทุนรู้ว่ารัฐบาลจะต้องออกพันธบัตรล็อตใหม่มหาศาลเพื่อมาถมงบประมาณ พวกเขาก็เกิดความกลัวครับ กลัวว่าปริมาณพันธบัตรจะล้นตลาด กลัวว่ารัฐบาลจะไม่มีปัญญาจ่ายคืนในอนาคต แล้วผลลัพธ์ก็คือ พวกเขาชิงเทขายพันธบัตรทิ้งก่อนเลย และนี่แหละครับคือจุดตาย เมื่อพันธบัตรถูกเทขาย อัตราผลตอบแทนหรือ bond yield มันก็พุ่งสูงขึ้นทันที
คุณเห็นภาพวงจรอุบาทว์นี้ไหมครับ รัฐบาลอยากช่วยประชาชนด้วยการลดภาษี แต่กลับไปกระตุ้นต่อมความกลัวของเจ้าหนี้ ยิ่งยิวพุ่งสูง ต้นทุนการกู้ยืมของญี่ปุ่นก็ยิ่งแพงขึ้น ภาระดอกเบี้ยก็ยิ่งทับถม มันกลายเป็นงูกินหางที่แก้ไม่ตก และความไม่มั่นคงในพันธบัตรนี่แหละครับ ที่มันสะท้อนกลับไปทุบค่าเงินเยนให้ผันผวนหนักเข้าไปอีก นี่คือบทเรียนราคาแพงที่บอกเราว่า ในโลกการเงินยุคใหม่ เจตนาดีทางการเมืองอาจจะกลายเป็นหายนะทางการเงินได้ ถ้าขาดวินัยการคลังครับ ทีนี้คำถามสำคัญที่หลายคนสงสัยคือ แล้วความวุ่นวายในญี่ปุ่นทั้งหมดนี้ มันส่งผลดีหรือผลเสียกับทองคำกันแน่ครับ โดยสัญชาตญาณแล้ว พอเห็นตลาดใหญ่ ๆ ปั่นป่วน คนส่วนใหญ่ก็น่าจะวิ่งเข้าหาทองคำในฐานะหลุมหลบภัยหรือ safe haven ใช่ไหมครับ คำตอบคือถูกต้องแค่ครึ่งเดียวครับ เพราะในโลกความเป็นจริง ศัตรูตัวฉกาจที่ทองคำกลัวที่สุด ไม่ใช่ความผันผวน แต่คืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรหรือ bond yield ที่พุ่งสูงขึ้นต่างหากครับ ผมอยากให้คุณลองจินตนาการภาพตามผมนะครับ ทองคำนั้นเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีชีวิต มันไม่มีการจ่ายดอกเบี้ย ไม่มีการจ่ายเงินปันผล ถ้าคุณถือทองคำแท่งหนัก หนึ่ง บาทไว้ สิบ ปี มันก็ยังหนัก หนึ่ง บาทเท่าเดิม ในทางกลับกัน พันธบัตรรัฐบาลคือสินทรัพย์ที่จ่ายดอกเบี้ยให้คุณสม่ำเสมอ ดังนั้นเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่พันธบัตรญี่ปุ่นถูกเทขายจนยิวพุ่งสูงขึ้น มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณชวนเชิญให้นักลงทุนทั่วโลกคิดว่า เฮ้ย เอาเงินไปซื้อพันธบัตรกินดอกเบี้ยสูงๆดีกว่าไหม จะไปถือทองคำที่ไม่มีดอกเบี้ยทำไม ความน่ากลัวมันอยู่ตรงนี้ครับ ตลาดการเงินโลกมันเชื่อมโยงกันหมด ถ้าความกังวลเรื่องสถานะการเงินของญี่ปุ่นมันลุกลาม จนทำให้นักลงทุนเริ่มไม่ไว้ใจพันธบัตรรัฐบาลอื่น ๆ ไปด้วย จนพากันเทขายพันธบัตรสหรัฐ หรือพันธบัตรยุโรปตามออกมา ยิวทั่วโลกจะพากันดีดตัวขึ้นพร้อมกันหมด สถานการณ์แบบนั้นแหละครับ ที่จะเป็นแรงกดดันมหาศาลต่อราคาทองคำ ดังนั้น ภาพที่เรากำลังเห็นอยู่ตอนนี้ มันจึงเปรียบเสมือนการแข่งชักเขย่อระดับโลกครับ เชือกฝั่งซ้ายคือความกลัวจากความไม่มั่นคง ที่คอยดึงราคาทองให้พุ่งขึ้น ส่วนเชือกฝั่งขวาคือผลตอบแทนพันธบัตรที่เย้ายวน คอยกระชากราคาทองให้ร่วงลง มันคือการต่อสู้กันระหว่างอารมณ์ความตกใจ กับตัวเลขผลตอบแทนที่จับต้องได้ และนี่คือเหตุผลว่าทำไม ราคาทองคำถึงเหวี่ยงตัวแรง เพราะทั้งสองแรงนี้กำลังออกแรงดึงกันอย่างเอาเป็นตายในเวลาเดียวกันนั่นเองครับ จากความเปราะบางทางการเงินในญี่ปุ่น เราลองเปลี่ยนฉากข้ามมหาสมุทรมาที่สหรัฐอเมริกากันบ้างครับ ที่นั่นกำลังเผชิญกับอสูรกายที่จับต้องได้และมองเห็นด้วยตาเปล่าเลยนะครับ นั่นคือพายุฤดูหนาวที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายปี ภาพข่าวที่เราเห็นมันไม่ได้ต่างอะไรจากซีนในหนังวันสิ้นโลกเลยนะครับ ประชาชนกว่า สองแสน รายไม่มีไฟฟ้าใช้ เที่ยวบินกว่าหมื่นเที่ยวถูกยกเลิก และมีการประกาศภาวะฉุกเฉินไปแล้วอย่างน้อย สิบสอง รัฐ
ในมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของอากาศหนาวครับ แต่มันคือการเบรกหัวทิ่มของระบบเศรษฐกิจเบอร์หนึ่งของโลกแบบฉับพลัน กิจกรรมทางเศรษฐกิจชะงักงัน การผลิตหยุดชะงัก การขนส่งเป็นอัมพาต สภาวะแบบนี้ตลาดการเงินเราเรียกว่า risk off อย่างเต็มรูปแบบครับ เปรียบเหมือนกับว่าทุกคนกำลังเต้นรำในงานปาร์ตี้อย่างสนุกสนาน แล้วจู่ๆไฟก็ดับพรึบพร้อมกับเสียงระเบิดดังสนั่น ปฏิกิริยาแรกของทุกคนคือ หยุดเต้นหรือหยุดซื้อสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้น แล้วรีบวิ่งไปหาที่กำบังให้เร็วที่สุด แต่จุดที่ต้องระวังให้ดีคือกับดักทางจิตวิทยาตรงนี้ครับ หลายคนคิดว่าพอเกิดวิกฤตปุ๊บ ทองต้องพุ่งปั๊บ แต่ในประวัติศาสตร์วิกฤตหลายครั้งสอนเราว่า เมื่อความกลัวพุ่งถึงขีดสุด สิ่งที่นักลงทุนต้องการมากที่สุดไม่ใช่ทองคำแต่เป็นสภาพคล่องหรือเงินสดสกุลดอลลาร์ครับ อารมณ์ประมาณว่า ขายทุกอย่างเพื่อกอดเงินสดไว้ก่อน แรงเทขายสินทรัพย์ทุกอย่างเพื่อถือเงินสดนี้ จะทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็วในระยะสั้น และดอลลาร์ที่แข็งแกร่งนี่แหละครับ คือค้อนปอนขนาดใหญ่ที่จะทุบราคาทองคำให้ย่อตัวลงได้ในช่วงแรก ดังนั้นถ้าเห็นทองร่วงตอนเกิดวิกฤตหนักๆ อย่าเพิ่งตกใจครับ มันคือกลไกปกติของการตุนกระสุน เพื่อเอาตัวรอดก่อนที่เกมยาวจะเริ่มขึ้นครับ ในขณะที่พายุหิมะเป็นความเสี่ยงระยะสั้น สหรัฐกำลังเดินเกมที่ใหญ่และลึกซึ้งกว่านั้นมากในระยะยาวครับ มันคือเกมที่มีเดิมพันเป็นความมั่นคงของชาติ ล่าสุดมีรายงานว่ารัฐบาลเตรียมเม็ดเงินมหาศาลกว่า หนึ่งจุดหก พันล้านดอลลาร์ เพื่อเข้าถือหุ้นเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ในบริษัท ยู เอส เอ Rare Earth คุณฟังไม่ผิดครับ เงินมหาศาลขนาดนี้แลกกับหุ้นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ถ้ามองในมุมนักธุรกิจทั่วไป นี่อาจดูเหมือนการลงทุนที่แพงจนน่าเกลียด หรือขาดทุนย่อยยับตั้งแต่เริ่ม แต่ช้าก่อนครับ นี่ไม่ใช่เรื่องของการค้ากำไร แต่มันคือเรื่องของยุทธศาสตร์การรบ เราต้องเข้าใจก่อนว่า แร่หายากหรือ rare earth เหล่านี้ ไม่ได้เอาไว้แค่ทำชิปในสมาร์ทโฟนที่เราไถหน้าจอกันเล่น ๆ นะครับ แต่มันคือหัวใจของเทคโนโลยีทางการทหารขั้นสูงทั้งหมด ตั้งแต่ระบบนำวิถีของขีปนาวุธโทมาฮอคไปจนถึงสารเคลือบผิวของเครื่องบินรบ Stealth เอฟ สามสิบห้า ปัจจุบันจีนเป็นผู้กุมอำนาจเบ็ดเสร็จในอุตสาหกรรมแปรรูปแร่พวกนี้ การที่ supply chain ของอาวุธเราไปอยู่ในมือของคู่แข่งทางยุทธศาสตร์ ในภาษาทหารเขาเรียกว่าจุดตายหรือ choke point ที่สหรัฐยอมรับไม่ได้อีกต่อไปครับ ทีนี้สิ่งที่ผมอยากให้คุณโฟกัสคือผลกระทบทางเศรษฐกิจที่จะตามมาครับ การกระทำนี้แหละคือจุดกำเนิดของปีศาจตัวใหม่ที่เรียกว่าเงินเฟ้อเชิงโครงสร้าง หรือ structural inflation ในโลกยุคโลกาภิวัตน์เดิม เราผลิตของในที่ที่ต้นทุนถูกที่สุด อย่างจีน เพื่อให้ของราคาถูก เงินเฟ้อโลกจึงต่ำมาตลอดหลายสิบปี แต่ในโลกยุคใหม่ สหรัฐกำลังประกาศก้องว่า ฉันไม่สนต้นทุน ฉันสนแค่ความปลอดภัย การย้ายฐานผลิตกลับมาสร้างเหมืองในเท็กซัส หรือสร้างโรงงานแปรรูปในโอคลาโฮมา มันต้นทุนแพงกว่าการจ้างจีนผลิตหลายเท่าตัวครับ การเปลี่ยนจากแนวคิด just in time มาเป็น just in case หรือเน้นความปลอดภัยไว้ก่อน คือต้นทุนส่วนเพิ่มที่โลกต้องจ่าย เมื่อรัฐบาลอัดฉีดเงินที่พิมพ์ใหม่เข้าระบบ เพื่อสร้างสิ่งเหล่านี้ มันคือการสร้างเงินเฟ้อที่ไม่ใช่แค่ชั่วคราว แต่มันคือเงินเฟ้อที่ฝังรากลึกอยู่ในต้นทุนการผลิตของประเทศ และนี่แหละครับ คือเชื้อเพลิงชั้นดีสำหรับราคาทองคำในระยะยาว เพราะทองคำคือสินทรัพย์ที่ถูกออกแบบมา เพื่อต่อสู้กับการเสื่อมค่าของเงินกระดาษ ยิ่งรัฐบาลทั่วโลกต้องใช้เงินมหาศาล เพื่อซื้อความมั่นคงมากเท่าไหร่ มูลค่าของเงินสกุลหลักก็จะยิ่งถูกเจือจางลง และนั่นคือเวลาที่ทองคำจะเปล่งประกายอย่างแท้จริง ในฐานะผู้รักษาความมั่งคั่งที่แท้จริงครับ
ข้ามกลับมาดูฝั่งยุโรปกันบ้างครับ เพราะที่นี่ก็กำลังเกิดแรงสั่นสะเทือนที่น่าจับตามองไม่แพ้กัน ล่าสุดมีรายงานจาก Financial Times ที่สะท้อนรอยร้าวที่น่ากังวลของสหภาพยุโรป เรื่องของเรื่องคือโปแลนด์ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในประเทศดาวรุ่งทางเศรษฐกิจที่เติบโตเร็วที่สุดในภูมิภาค กลับส่งสัญญาณออกมาดื้อๆเลยว่า เราไม่รีบที่จะเข้าร่วมใช้เงินสกุลยูโร ถ้ามองแบบผิวเผิน มันก็แค่เรื่องนโยบายการเงินของประเทศหนึ่งใช่ไหมครับ แต่ถ้ามองในเชิงสัญลักษณ์ นี่คือการตบหน้าแนวคิดเรื่องความเป็นปึกแผ่นของยุโรปฉาดใหญ่เลยครับ ปกติแล้วใครๆก็ควรจะอยากเข้าคลับคนรวยอย่างยูโรโซน แต่การที่โปแลนด์บอกว่า ขอใช้เงินสวอตตี้ของตัวเองดีกว่า โดยให้เหตุผลว่าเศรษฐกิจเขาโตเร็วกว่าค่าเฉลี่ยของยุโรปเสียอีก มันกำลังบอกโลกในๆว่า เรือลำใหญ่อย่าง อี ยู กำลังแล่นช้าและอุ้ยอ้ายเกินไปสำหรับพวกเขา สำหรับนักลงทุน ข่าวนี้ตีความได้สองแบบครับ ในระยะสั้น พวกเก็งกำไรค่าเงินจะมองว่าเป็นข่าวลบต่อเงินยูโร เมื่อยูโรอ่อนค่า เงินดอลลาร์ก็จะแข็งค่าขึ้นโดยเปรียบเทียบ ซึ่งก็จะวนกลับมากดดันราคาทองคำในระยะสั้นอีกนั่นแหละครับ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือระยะยาวครับ นักลงทุนเชิงกลยุทธ์มองเห็นสิ่งที่ลึกกว่านั้น เขามองว่านี่คือสัญญาณเริ่มต้นของความเสี่ยงเชิงระบบ หรือ systemic risk ถ้าวันหนึ่งผลประโยชน์ของชาติสมาชิกขัดแย้งกับนโยบายส่วนกลางรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ อนาคตของเงินสกุลยูโรจะมั่นคงแค่ไหน และความไม่แน่นอนตรงนี้แหละครับ คือคำตอบว่าทำไมธนาคารกลางต่างๆ ทั่วโลก โดยเฉพาะในยุโรปตะวันออกและเอเชีย ถึงพากันเทขายพันธบัตรสกุลเงินหลัก แล้วหันมาสะสมทองคำเข้าคลังสำรองกันอย่างบ้าคลั่งในปีที่ผ่านมา พวกเขาไม่ได้ซื้อเพื่อเก็งกำไรนะครับ แต่เขาซื้อประกันภัย เพราะในวันที่ระบบการเงินแบบรวมศูนย์เริ่มมีรอยร้าว ทองคำคือสินทรัพย์เดียวที่ไม่มีความเสี่ยงจากคู่สัญญา หรือ counterparty risk ครับ มันคือเงินที่แท้จริงที่ไม่มีวันล้มละลายไปพร้อมกับรัฐบาลไหนๆครับ เรื่องราวทั้งหมดมันนำมาสู่จุดเชื่อมโยงสุดท้ายที่ใกล้ตัวเราที่สุดครับ และเป็นสิ่งที่ตอกย้ำทฤษฎีโลกแบ่งขั้วได้ชัดเจนที่สุด นั่นคือการที่สหภาพยุโรปหรือ อี ยู เตรียมยกระดับความสัมพันธ์กับเวียดนามขึ้นสู่จุดสูงสุด การที่ประธานสภายุโรปบินตรงมาเยือนฮานอยในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ ไม่ใช่แค่การมาเที่ยวพักผ่อนนะครับ แต่มันคือการจองตั๋วที่นั่งในระเบียบโลกใหม่ ทำไมต้องเป็นเวียดนาม หลายคนอาจคิดว่าเป็นเพราะค่าแรงถูก หรือเป็นฐานการผลิตเสื้อผ้า นั่นคือความคิดเมื่อ สิบ ปีก่อนครับ ในสายตาของมหาอำนาจตอนนี้ เวียดนามคือขุมทรัพย์ทางทรัพยากรที่ยังไม่ได้ถูกผูกขาดโดยจีนอย่างเบ็ดเสร็จ เวียดนามมีทั้งแร่หากปริมาณมหาศาล มีทังสเตน และแร่ธาตุสำคัญที่ใช้ในอุตสาหกรรมไฮเทค นี่คือการเดินเกมแบบ Friendshoring หรือการย้ายห่วงโซ่อุปทานไปไว้ในประเทศที่เป็นมิตรและไว้ใจได้ เพื่อกระจายความเสี่ยงออกจากจีนครับ แต่เหรียญมีสองด้านเสมอครับ การกระจายฐานการผลิตแบบนี้ดูเผินๆเหมือนจะดีต่อความมั่นคง แต่ในทางเศรษฐศาสตร์ มันคือการถอยหลังลงคลองในเรื่องประสิทธิภาพครับ จากเดิมที่เคยผลิตที่เดียวจบครบถูกสุด ตอนนี้ต้องแยกส่วนการผลิต ต้องขนส่งข้ามไปมา ต้องไปสร้างโรงงานใหม่ในที่ที่ระบบยังไม่พร้อมเท่า ผลลัพธ์สุดท้ายคืออะไรครับ คือต้นทุนที่สูงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เสื้อผ้าแพงขึ้น มือถือแพงขึ้น รถยนต์ไฟฟ้าแพงขึ้น และนี่คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดของวันนี้ครับ โลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่การเมืองนำเศรษฐกิจ ชาติมหาอำนาจยอมจ่ายแพงขึ้นเพื่อแลกกับความปลอดภัย ซึ่งแปลว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคของเงินเฟ้อถาวร และความขัดแย้งที่ไม่มีวันจบ ในโลกที่แบ่งขั้วชัดเจนแบบนี้ เงินสกุลดอลลาร์อาจจะเป็นอาวุธของฝั่งสหรัฐ เงินหยวนอาจจะเป็นอาวุธของฝั่งจีน แต่ทองคำคือสกุลเงินเดียวที่เป็นกลางอย่างแท้จริงครับ มันไม่เลือกข้าง มันไม่มีสัญชาติ และมันได้รับการยอมรับจากทุกฝ่าย ไม่ว่าโลกจะแตกเป็นกี่เสียง นี่คือเหตุผลว่าทำไมในยุคแห่งการเปลี่ยนผ่านนี้ ทองคำจึงไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่มันอาจจะเป็นทางรอดที่จำเป็นที่สุดสำหรับพอร์ตการลงทุนของคุณครับ บทเรียนสำคัญที่สุดจากเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ ไม่ใช่การถามว่าพรุ่งนี้ทองจะขึ้นหรือลงครับ แต่คือการตระหนักว่าเรากำลังยืนอยู่บนจุดเปลี่ยนผ่านของประวัติศาสตร์การเงินโลก ความผันผวนที่เราเห็นไม่ใช่แค่คลื่นลมชั่วคราว แต่คือแรงสั่นสะเทือนจากการจัดระเบียบโลกใหม่ ผมเชื่อมั่นว่าปีนี้จะเป็นปีที่ไม่ง่ายครับ ความผันผวนจาก bond yield และค่าเงินดอลลาร์จะยังคงเป็นบททดสอบจิตใจนักลงทุนทองคำอยู่เป็นระยะ แต่ตราบใดที่รอยร้าวทางภูมิรัฐศาสตร์ยังขยายตัว และโลกยังต้องจ่ายราคาแพงเพื่อซื้อความมั่นคง ทองคำจะยังคงทำหน้าที่เป็นสมอเรือที่สำคัญที่สุดในพอร์ตการลงทุนของคุณครับ คำถามทิ้งท้ายที่ผมอยากชวนทุกคนคิดคือ ในวันที่มหาอำนาจต่างพากันสร้างกำแพงใส่กัน และพิมพ์เงินสู้กันแบบนี้ คุณคิดว่าสุดท้ายแล้ว ผู้ชนะในเกมนี้จะเป็นใคร ระหว่างดอลลาร์ที่ทรงพลัง หรือทองคำที่เป็นอมตะ เพื่อนๆมีมุมมองอย่างไรบ้างครับ คิดว่าแผนการทุ่มเงินสร้างเหมืองของสหรัฐจะหยุดจีนได้จริงไหม หรือจะแค่ทำให้ข้าวของแพงขึ้น พิมพ์คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความรู้กันด้านล่างนะครับ ผมรออ่านทุกความเห็นครับ และถ้าคุณไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ที่เจาะลึกและเชื่อมโยงภาพใหญ่แบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนนักลงทุนของคุณด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ